เอาในนามคนเพื่อนใกล้กัน
ใช่กัน
เข้มนะ
บ่ไปกิน
แซ่บเลยเข้มเนาะ
คันแนะนำมาไกลแซ่บ คนกันเองเออบ่แพ้
กินแล้วว่ะ
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กด Super Thanks ให้แน่เด้อทุกคน
Say hi สบายดีทุกคนเด้อตอนนี้ก็ยังอยู่ หลวงน้ำทาเนาะทุกคนเนาะ อยู่ตาดน้ำดีตอนนี้ก็ได้ แล้วคอนเสิร์ตแล้วแต่ว่าบ่ทันกลับ เพราะว่าทีมงานนัด เตะซ็อกเกอร์นำอีกเนาะเตะบานนำกันอยู่ก็เลยบ่ได้กลับ เพราะว่ามื้ออื่นไปแหละ ปีรถไฟก็น่าจะได้เลื่อนกลับไปเป็น มื้ออื่น เลื่อนไปมื้ออื่นกลับหลวงพระบางแล้วก็วันที่29แมน กลับไป ปักเซ กระเทือนได้มาหลวงน้ำทาเนาะมันก็เลยต้องได้เที่ยว บ่แหวเพิ่นก็ติดใจหลวงน้ำทาแห้งเนาะ ก็เลยว่าชวนอยู่ตอนนี้กำลังสิไปเฮือนนัดดาวเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็บ่เคยไปจักเทื่อ มันได้มาแล้วมันต้องได้เลาะยามเบิดทุกคนคือเมื่อวานนี่ก็ไปเฮือนเบสิกลาล่าเนาะเป็นสองคู่หักที่บ่มีหยังเลยนะ เบสิกกะธรรมดาเด้ ลาล่ากะลาล่า <laughs> เบสิกลาล่า เมื่อวานนี่ไปกินซอยจุอยู่เฮือนเพิ่นคือมื้อนี้ก็สิไปกินข้าวอยู่เฮือนบ้านนัดดาวนะทุกคน อันนี้ก็บ่เคยไปจักเถื่อบ้านนัดดาวนัดดาวก็ว่าข่อยก็บ่เคยมาเฮือนจักเถื่อว่าซั่น ก็ผู้ที่ต่างคนต่างบ่เคยนะก็เลยสิไปยามเพื่อนเพิ่นนี่ก็ อยู่บ้านหยังก็ว่านี่บ้านน้ำดีเนาะ
บ้านน้ำดี
บ้านน้ำดีเลยทุกคนนี่หลวงน้ำทา
อันนี้ชนเผ่าแลนแตน
ฮะ
ชนเผ่าแลนแตน
สุนทรแลนแตน
แมน
มีสิบ่
นี่แหละบ้าน
อีหลีบ่นี่
แตนแมน
นี่เขาเหียนอยู่ดี
สุนเผ่าแลนแตน
แม่ละชนเผ่าแลนแตนน้ำตาน้ำดี
โอ้ ยา สุนเผ่าแลนแตนบัดเขาว่าเด้โอ้ยบักเดี๋ยวสิเป็นโรคสแลนแตน
เราห้วยกับ
เออหักได้ฮะ
สับคนว่าเล่นแต่
แตนแลนแตนแลนแลนแลนนี่นะ
อยู่สเตย์ค่ะ
งามในนี่เฮือนเขตนี่ทุกคนมันเป็นจะแบบอยู่เป็นภูเนาะ อากาศอยู่นี่กลางเวทนี่จะฮ้อนแท้ฮ้อนว่า อากาศนี่กลางเวทนี่จะฮ้อนกลางคืนนี่จะหนาว
โคตรเกิร์ฟคันสิมานั่งก่อน
แบบแปลกนะ กับกลางเวทนี่จะแจ้งอยู่นี่กลางคืนนี่จะมืด มืดเลย รับตาก็จะบ่เห็นหยังอยู่แถวนี้นี่คันมื่นตานี่ก็ใครแน่
อันนั้นนมอันนั้น
นะ
การ์ตูนลูกอยู่ใช่
กระตุ้น บ่ฮู้แล้ว เอามาอยู่บ่ได้
การ์ตูนอยู่ใช่
เอ้า
ตา เห็นบ่
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านนัดดาวเนาะทุกคนเนาะบ้านน้ำดี แต่ละคนก็จอบอยู่เดียวนี่ไม่ใครกล้าเข้าไป บ้านนี้เป็นตะม่วนเลย แต่เขาเปิดเพลงตึมต่ำตึมต่ำอยู่ บ่กล้าเข้าไปเนาะนี่ได้เฮือนนัดดาว เขาอยู่แถวแคบๆนอกเนาะบางเทื่อเข้าไปในสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่ามันเขาเปิดเพลงบนบ้าน โอ้อยู่นี่มี Civic RS ขายเซยว่ะ นี่คือบ้านนัดดาวเนาะทุกคน เบิ่งในทางข้างก็พอแล้วนี่ ลูกก็นอนแอๆอยู่
ตาคือกระเป๋าไง ยืนที่นางไหม
โอ้คันนี้มีหั่นกระแลมไว้อยู่ เลยสิโทรเช็กกระตุ้นเขาก็ วันด้าก็ลืมกระตุ้นเน่ายงแฮมเนาะ นอนบ่ได้ ขาดกระตุ้นบ่ได้ เสียมันเขาไปถิ่มมันไปจักเขาเห็นมันเน่า ฮัลโหล เห็นบ่เด้
ยังก็
คอยโทรไปบางหนึ่งนะคอยลืมเครื่องอยู่ห้อง207
หนึ่งเคลื่อน
เครื่องมันเป็นกระตุ้นนะตุ๊กตานะ ตุ๊กตา
กระต่ายกระต่าย
แม่น ตุ๊กตากระต่ายเน่าๆดอกเห็นบ่
สีบัวมีกาคริสต์มาสกา
เดี๋ยวก่อนจดเบอร์ไว้ก่อนเกลืม
โอเค เดี๋ยวคันเห็นจะเข้าไปเอาโทรแจ้งมาเบอร์นี้เด้อ
เห็นแล้วเขาว่าเห็นว่าดิ
โอเคแม่นกระตุ้นเน่าๆดอกโอเคเอาป้าไว้ให้เด้อเดี๋ยวจะแวะเข้าไปเอานะ
เห็นบ่
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยขอบใจหลาย
เจ้า
เห็นแล้วเนาะลืมก็ไปลืมกระตุ้นวันด้าอีก ใช้เฮือนมันตัวไหนนี่เด้
นี่
ไปที่เข้าไป
อันนี้
ไป สิไปถ่ายคลิปเข้าไปนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันอ่ะนะ มันเขาเปิดเพลงหลายโพด จักสิถ่าย โอ้
ตัดภาพเข้ามาบรรยากาศในเฮือนเนาะทุกคนเนาะโป้ยเพิ่นฮู้ว่าลูกเขยใส่มองสิมากะ
นี่บ้าน โอ้มีดองอยู่นี่
มาต้อนรับเกือบจะว่าเบิดบ้านเบิดครอบครัวเลยนะวันด้า
โอ้ไอตู่
วันด้าคอยพากเสียงอยู่แป๊บนึง
สบายดีสบายดีทุกคนเด้อนี่เขามาเฮือนนัดดาวเนาะใครเนี่ยว่าเขาปิดเพลงให้
ตอนนี้ก็เห็ดเลือดแป้งเนาะทุกคนเนาะโซพนากับ บ่กล้ากินเนื่องจากว่าเลือดแป้งอยู่หลวงน้ำทากับปากซี่นี่
นิต้า วันด้าก็นอนอยู่ไปวันด้าไปหานอนอยู่ไหนไป
มันอยากต่างกัน นิ่งกันกินอยู่อันนี้ก็เป็นแม่นัดดาวเฮ็ดให้กินเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในเฮือนมีแต่พี่น้องเพิ่นนั่นนี่แหละก็อบอุ่นเนาะกินข้าวกินน้ำนำกันอันนี้ก็เป็นเลือดแป้งเนาะโซพนาสิซิมก่อนแต่ว่าเพิ่นว่า มันบ่อยากคือเลือดแป้งปานใด กันนิ่งกันซิมนะตอนนี้นี่ ข่อยก็ได้ซิมไปเนาะคำหนึ่ง ตึบไปคำหนึ่ง ทาง นัดดาวกับแม่ก็หัวอยู่นัดดาวว่าอย่าสิกินเด้ออย่าสิกินเด้อว่าซั่นแม่ข่อยเฮ็ดมา แซ่บอยู่เพิ่นน่ะแซ่บแซ่บเห็นบ่เบิ่งปากแซ่บ ในนามคนฮู้จัก <laughs> ในนามคนฮู้จักเนาะหมู่เป็นตากินมันน่ะแต่ว่าก็แซ่บอยู่นะทุกคนเนาะแต่มันอยากติดเค็มหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันบ่คือไทยปากเซเฮ็ดนะคันไทยปากเซเฮ็ดเขาจะใส่แบบ หัวสิงไคแล้วก็เป็น ผักหอมป่นนั่นนี่หลายอย่างเนาะแต่ว่าทางเหนือๆนี่เขาเฮ็ดเลือดแปลงจะมีใส่แต่ผักบัวเนาะก็เป็นเลือดกามนั่นนี่ อันนี้ก็มีแต่ครอบครัวเพิ่นเบิดเนาะทางไอ้ตู่ฮีโร่เอ้ยไอ้ตู่ฮีโร่ก็เกือบจะว่าเจอกันทุกบ่อนเนาะ บ่ว่าจะเป็นปากเซหลวงพระบอกหลวงพระบางนี่เจอแต่ไอ้ตู่ตลอด เฮาก็มากินเบียร์กันไผมาหลวงน้ำทานี่ต้องเมานะทุกคนเนาะเพราะว่าเขากินเบียร์จาก บักน้อยนี่มันมาแต่ไสอันนี้น่าจะแม่นนอกดาดาวบ่ FC ตัวยงมาเฝ้าแถวว่า ผู้แขวก็บ่มีคิดว่าวันด้าตอนใหญ่ นี่แม่นเบิดเด้อนี่ลูกหลานเพิ่นนี่มาเฝ้า FC ตัวยงแบกือว่าซั่น มักแฮง เด้ ตอนนี้ก็ บ่ได้อันนั้นเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าเขาฮ้องเพลงหลายเฮาสิไปสั่งให้เขาแบบเอ้ยปิดเพลงข้อยสิถ่ายคลิปมันก็บ่ได้อีกเฮาก็เลยแบบเอาถ่ายก็มาพากย์เสียงเอาซะนี่ก็คือแม่นัดดาวเนาะเบิ่งยังหนุ่มๆสาวๆอยู่เด้โดยเฉพาะแม่นการฮ้องเพลงของแม่นัดดาวนี่ม่วนแท้ม่วนว่าเนาะบ่แพ้ลูกสาวเลยแหละ ฮู้เลยเนาะว่าลูกสาวได้ไผมา ว่าฮ้องเพลงม่วนได้ไผ เขียวไปใส่ว่าหมอน้อยตัวนี้ วันด้าก็ลิ้นยังม่วนซื่นเนาะ สุพนาก็ มากับแฟนเพิ่นเนาะมิ้น ก็ม่วนซื่นเนาะทุกคนแต่ว่าเฮาก็บ่ได้กินอยู่ดนปานใด เนื่องจากว่ามีเวียกต้องออกไปต่อบ่อนใหม่ก็เลยมาแวะสังสรรค์กันหน่อยหนึ่งเนาะ บ้านอยู่หลวงน้ำทาพอดีมีคอนเสิร์ตอยู่หลวงน้ำทาก็เลยได้มายาม ตอนนี้ก็พบออกมาแต่เฮือนนัดดาวแล้วทุกคนเนาะอาจจะไปถ่ายบรรยากาศหลาย แต่ว่าตัวบางหนึ่งนี่เขาคือเขาพากย์เสียงเนาะเพราะว่ามันมีเพลงติดลิขสิทธิ์นั่นนี่หลายตอนนี้เขาก็สิไปเดินเนาะเพราะว่านัดกับไอ้หลา MD เลยก็เบสิกละล่ะเจ้าของเพลงตื่นจากฝัน
ทุกคนเราจะกลับบ้านเลยนะคะทุกคน โยวันนี้เราจะได้กลับบ้านแล้ว
ไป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 สิไปเดินบ้านต่อเนาะบัดนี้ สิไปนอนมาลูกเจ้านี่สิไปเบิ่นเดิน
เอาเขายังไป
เขาสิไปกินข้าวต่อมิแต่ไปนอนก็ได้บัดไปกินข้าวเลยสิมาหับเอา
เมื่อพอดี
ไปนอนบนไหนมา
โรงแรมใกล้ๆกันหั่นแหละมันคักกลัว
มันเด้อมันเด้อ
เดี๋ยวอันนั้นเนาะทุกคน เดี๋ยวสิไปเดินบ้านก่อนบัดนี้นี่คือบ้านนัดดาวเนาะบ้านน้ำดี บรรยากาศก็ม่วนเนาะ พ่อแม่นั่นนี่ก็เป็นกันเองกินเหล้ากินเบียร์ม่วนซื่นสบายเฮฮาปาร์ตี้ ไอ้จูเจ้าสิเข้าโรงแรมก่อนบ่ หรือเอาสุดนี่ไปเรื่อยเขาก็ไปเปลี่ยนที่พุ่นเอาก็ได้ไปแวะ
ไปเขาโรงแรมเอานี่ไปไหวก่อน
แล้วก็ไปแวะโรงแรมข่อยก็ได้ใกล้ๆกันโรงแรมมันก็
โรงแรมมันM E M E
เมียก็ยังเหี่ยว
M E มีนะ M E ตัว M กับตัว E
ฝากถึงบริษัทเป๊ปซี่เนี่ยเด้อ
มาแล้ว
M E
คือคลิปก่อนเราเคยบอกเนาะว่า
M E M E
อยากให้เพิ่มเติมความ
หวาน
สาความสาจากเป๊ปซี่เนาะว่าให้มัน
ตอนนี้โบซ่าเลย
อีลีทุกคนเอาฝากถึงเนาะบริษัทเป๊ปซี่
เฮ็ดคือเป๊ปซี่ไทยเลยก็ดีคือกัน
จะคือไปกินของไทยแต่จะเป็นคนลาวไหนคือมา support ของลาวนำกัน
อยู่แต่ว่าเฮากับรสชาติเนาะ
อยากให้มันคือกันเนาะ
แม่นเฮาก็อยากกินแซ่บๆไปสิ เพราะว่าหลายคน
ไปอยู่ไทยจ้ะ
ฮะ
ไปอยู่ไทย
บอกแล้วเว้ยอยู่แล้วแต่ว่าแหละอยากกินเป๊ปซี่ลาวแต่อยากกินแบบแซ่บ
จากใจผู้บริโภคเนาะฝากถึงบริษัทจะบ้าเนี่ยไอ้ตัวอยากให้มันหลุดลงแน่
ก็ตอนนี้ก็ราคาถูกหลายโพดเนาะเพราะว่าถูกหลายแล้วก็คนมีเงินซื้อขายมันแพงไปเลยบ่ให้คน
ตะกี้นี่หมากหนึ่งสองหมากนี่ดีได้เดียวนี่เป็นซิปยังบุดีเดียวนี่
บ่ หากระสูบบ่เป็นเด็กจะไปเตะบาลแล้วสูบยาบ่
บอกกับปืดไปจาก2-3 เมตรไปหั่นนะเดี๋ยวเจอกันยงแฮมนะทุกคน
แสงสิบ่
โอ้สูตรสปเตบาน
ไปเตะบานกันเขา
มึงสิเปลี่ยนสูตรไปเลยบ่หรือว่าไปเอาซื้อสูตรที่พุ่นซื้อสูตรใหม่บ่มีสูตรซื้อสูตรมานำบ่
ถือมาอยู่สุดกีฬาอยู่โรงแรมเป็นเปลี่ยนเครื่อง
ไม่
ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เจอกันทีมงานลงลำทางเตะบาน
เขานี่เจอกับทีมเขาที่เนาะ
บอสรวมเดี๋ยว
รวมเขาเจอกับไผ
ไม่ใช่มองบ่
แมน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 
ไม่ใช่มองหนึ่งบ่
เอา
อยู่ลำทาง
อะไรก่อน
พวมสิครับพวมสิครับ
กำลังสิครับ
โดยโชคดีเด้อโชคดีเด้อ
ดาวเนอะ
แมนมาบ้านนาดาว เอาปกูเด้อล่ะ ยัง GX ยัง GX ยัง GX2 ยังอีกผู้หนึ่ง เอา GX คือไปทันมาเนาะถ้า GX
อยู่ไหนมา
ไปเดิน
มารถไปไหน
ด่าเมื่อนอนเลยด่าเจ้าด้วยจะสิไปเตะบาน
พี่ไปดีบ้านพี่ไปเลยบ้าน
พอดีเจ้าไปนอนเลยมื้อแรงเข้าไปกินข้าวอีกพอดี
บา
สิไปใส่
บาดิมา
หลายจิบมอปักเจ้ผู้
เอ้าชิปออยู่นี่บ่มี
บ่ทีนี้มีแต่10 10บ่ฮูดลืมหูด10ลืมหูด10
จะลืมหูด10
ลืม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 หูด
10
ลืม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 หูด ลืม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 หูด ลืมหูด ลืมลืมหูด
จ้าลืม